ครับวันนี้มาดูปั้ม Handuro นะครับ 750 วัตต์ ตัวนี้ใช้ 4 แผง เป็นแผง โพลี340 วัตต์ 4 แผงนะครับ ปั๊มตัวนี้ 13 คิว เรามาดูไฟครับช่วงนี้อยู่ประมาณ 3:30 3 โมงเช้านะครับ ไฟอยู่ที่ 133 นะครับ ตอนนี้ไฟผ่านโหลด รอบอยู่ที่ 3,400 แอมป์อยู่ที่ 6 แอมป์เลยนะครับ วัตต์ตอนนี้ได้ 800 เรามาดูน้ำนะครับ เป็นท่อนิ้วครึ่งนะครับ หย่อนไป 6 ท่อน 24 เมตร นี่ น้ำไหลแรงๆเลยนะครับ บ่อเจาะไปแล้วประมาณ 2 วันนะครับ เมื่อวานเรามาติดตั้งแล้วแต่พายุเข้านะครับ ไม่มีแดดเทสน้ำ วันนี้เลยมาใหม่นะครับ สนใจติดต่อได้นะครับ นี่ครับเบอร์โทรศัพท์ 0970723350 ช่างไผ่นะครับ ปั๊มตัวนี้รับประกัน 2 ปีนะครับ หรือท่านไหนสนใจยี่ห้ออื่น สเปคอื่นก็สามารถสอบถามได้นะครับ